ปลาหมุด ปลาหมุด เจ้าเฮ็ดหยัง โอ้ย มาเหม็นโพดเหม็นโพแท้น้อหานี่ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามาชมการล้างคาวปลา หรือว่าปลาเน่าเหม็น มีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับ ทำง่ายๆ นะครับ ดังนี้ตามมาเลยครับ แอนแอนแอน ครับ เรานำน้ำสะอาดๆ นะครับ มาเติมลงภาชนะเลยครับ 2 ลิตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูในครัวเรือนเราดีๆ นี่เองนะครับ เติมลงไปประมาณ 4 ช้อนแกงนะครับ 4 ช้อนแกงเติมลงไปเลย หลังจากนั้นก็ตีให้เข้ากันนะครับ สำหรับน้ำก็เป็นน้ำเปล่าๆ นะครับ น้ำสะอาดสะอาดเปล่าๆ เรานี่เองนะครับ เราก็นำปลานะครับ จะเป็นปลาเก็บไว้ในตู้เย็น ความเย็นไม่พอนะครับ ความเย็นไม่พอทำให้ปลาส่งกลิ่นเหม็นเน่า หรือว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ค่าแรงก็ถูก อาหารก็หายากนะครับ จะทิ้งก็เสียดาย เราก็นำมา หลังจากเราแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ มันมีกลิ่น จะแช่ไว้ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่แช่ เราก็นำมาล้างเลยนะครับ ล้างทำความสะอาด ตรงที่มันหมักหมมไว้นะครับ ตรงที่ส่งกลิ่น หลังจากเราล้างไว้เสร็จนะครับ เรามาดมดูจะมีกลิ่นหอมสดชื่นมากๆ นะครับ ไม่เหม็นคาว และไม่เหม็นหืนอีกต่อไปนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆ นะครับ วิธีง่ายๆ ที่เราจะทำ หลังจากนั้นเราก็นำขึ้น ไปล้างน้ำสะอาดๆ ธรรมดานะครับ หลังจากสะเด็ดน้ำแล้วก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิมนะครับ ลองใช้เบิ่งเด้อครับ วิธีนี้พี่น้อง โอ้ย จะแม่นดีแฮงเนาะครับเนาะ หลังจากล้างน้ำส้มสายชูแล้วเนาะครับเนาะ เฮาก็ให้มันสะเด็ดน้ำ เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นเนาะครับ ถ้าช่องฟรีซยังว่างอยู่ก็เก็บในช่องฟรีซครับ